โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัด ID นาเดียนะครับ สุดโหดเลยนะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,699 บาทนะครับ เล่นได้ทั้ง Android และ iOS เลย ก็การ์ดมีตัวนาเดียนะครับ หลายคนคง รู้ถึงว่ามันโหดขนาดไหนนะ ในสายล้มละลายนะครับ ล้มทีเป็น ร้อยร้อยล้านอะแบบหลักพันล้านเลยนะครับสำหรับนาเดีย แล้วก็มี Battleground Suit นะครับ ไปรษณีย์เรือบัง โจอี้ใหม่นะ แล้วก็มี จีคอและไฮนะครับ ดูดทะลุโล่ตัวนี้ มีรีมัทให้ด้วย โจอี้เวต้านะ มีแม่มดจิ้งจอก การ์ดก็มีตามคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู 1,699 บาทนะครับผม ใครที่ หายดีเล่นอยู่นะครับ ก็มาติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวลงให้ทุกวันนะครับ หรือไม่ก็เข้ามาที่แฟนเพจก็ได้ เพราะว่า เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ติดตามได้ทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube เลย อัญมณีโอเค ต่อไปไปดูจี้ จี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างพร้อมเล่นอยู่นะ ก็มีประมาณนี้นะครับ หมวกนินจา หมวกฟาโร มี jetpack counter ด้วย นี่ แล้วก็เรือผีนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับจี้ ต่อไปไปดู option ดีกว่า เรือผี ตัดนางฟ้านะ ในหลุมดำแม่นยำ ป้องกัน 50 ในแปลนกระโดด เบิ้ลใน jetpack counter ตัดนางฟ้านะ ป้องกัน 50 ตัดนางฟ้า option สวยมากนะครับ ตัวนี้คือแบบ ออฟนี่จัดเต็มมากเลย นี่ป้องกัน 50 ออฟป้องกันนี่ ตอนนี้จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าเราเจอสายดูดเยอะมากตอนนี้นะ สายดูดเกลื่อนเลย พวกประเภทที่แบบ สร้างแลนด์มาร์คกับสร้างแล้วดูดเลยทันทีนะ ตอนนี้แบบ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ออฟป้องกันนี่เป็นออฟที่จำเป็นมากๆเลย นี่ก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นลูกเต๋านะครับผมเป็นเต๋าใหม่ สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ ก็ทัก Facebook เข้ามาครับ